ค่ะก็สวัสดีเนาะเพื่อนๆวันนี้พี่หญิงแกร่งพาเพื่อนๆมาตะลุยวิถีชีวิตในการเดินตามรอยเท้าพ่อสานต่อที่พ่อทำเวลานี้พี่หญิงแกร่งอยู่ที่สวนโกโก้นะคะจากเกษตรกรชาวบ้านเรานี่แหละมีไอเดียมีไอเดียคิดด้วยตัวเองทำด้วยตัวเองในการที่ว่าอยากจะเอ่อทำนะคะเอ่อความเป็นมาอย่างไรของเกษตรกรเดี๋ยวเราไปตามพบกันเลยนะคะตรงนี้เรามาสัมภาษณ์กับประชาชนด้วยตัวเองกับเป็นเกษตรกรนะคะอ่า
เขายังไม่มาเลย
นะคะสวัสดีค่ะป้า
เขายังไม่มาเล
ป้าสวัสดีจ้า
ย
อ่าอันนี้ชื่ออ่าป้าชมละกันเนาะป้าหนูอยากจะมาถามไอเดียความคิดเริ่มเริ่มเนี่ยจากในการอยากจะทำสวนโกโก้อะ
ว่า
ความคิดเป็นแบบไหนอย่างไรถึงอยากจะทำเบื้องครั้งแรกอะครั้งแรกอะ
ก็อยากมีตังค์ใช้เองลูกเอ้ย
เอออยากมีตังค์ใช้นะคะแล้วอ่าแนวความคิดหนูได้ข่าวมาว่าป้าเนี่ยเอ่อดูในโทรศัพท์เป็นรูปภาพใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าพอดูในโทรศัพท์เป็นรูปภาพแล้วแล้วทำแบบไหนคะ
ก็ไปหาซื้อมาปลูกไง
อ่าก็พอไปหาซื้อมาปลูกปุ๊บก็มีไอเดียอยากจะปลูกโกโก้นี่แหละ
นะ อืม
อ่าซึ่งว่าพื้นที่ตรงนี้ยังไม่มีใครปลูกเลยใช่ไหมคะ
ยังยังยัง
อ่า นี่นะคะเพื่อนๆเนี่ย
ก็ไปหา
ไปหาซื้ออ่า
ไปหาซื้อไปหาคนคนซื้อก่อนไปหาตลาดก่อน
อ่า อ่าไปหาตลาดซื้อก่อนอ่า
ไปหาตลาดก่อนได้ตลาดได้คนซื้อแล้วก็ไปซื้อต้นมาปลูก
ค่ะ โอ้โหสุดยอดนะคะแล้วก็คือว่าไอเดียความคิดอะเพิ่งกี่ปีแล้วที่เริ่มทำเนี่ย
ปีสามเดือนละ
อ่าเนี่ยๆเพื่อนๆเพื่อนๆมาดูนะคะมาดูเพิ่งหนึ่งปีสามเดือนนะคะให้ดูผลผลิตไอ้ยะเออมาดูมาดูนี่อันนี้โกโก้โกโก้ต้นจริงๆนะคะเพื่อนๆดูนะคะเพียงขอให้ตรงนั้นมีหนึ่งมีน้ำสองมีดินเราก็สามารถปลูกพืชผักผลไม้การเกษตรซึ่งที่ว่าเดินตามรอยเท้าพ่อสานต่อที่พ่อทำเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยลูกโกโก้ทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยลูกโกโก้นะคะก็คือว่าเอ่อพื้นแถวบริเวณตรงนี้เขาเรียกว่าเอ่อชาวสวนชาวเกษตรนะคะตรงนี้เนี่ยเดินตามรอยเท้าพ่อสานต่อที่พ่อทำเวลานี้พี่หญิงแกร่งก็มาอยู่กับชาวสวนนะคะอยากมีเงินเราก็ต้องรู้จักอะไรป้าทำมาหากินนี่เรื่องจริงนะ
ปีสามเดือน ปีสามเดือน มีลูกไงมอมีลูก ลูกไหม งาน ต้องทำงานไง
เพื่อนเพื่อนแล้วยังมีอีกหลายหลายอย่างที่หญิงแกร่งอ่ะจะเอาคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆที่ว่าเอ่ อดูแล้วน่ะคือเกิดจากหนึ่งเห็นแล้วปุ๊บอยากทำอยากไปอยากอยากทำปุ๊บลงมือทำเลยจริงไหมป้า
ใช
เอ่ อเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำอย่าไปเดี๋ยวทำเลยนะคะ
ไม่ต้องเดี๋ยวไม่ต้องเดี๋ยวไม่ต้องรอ
ใช่เดี๋ยวทำเห็นคลิปปุ๊บเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำอย่าไปเดี๋ยวอยากทำทำเลยเนี่ยใครเห็นคลิปตรงนี้น่ะอยากรวยอยากมีเงินเราต้องรู้จักทำมาหากินเอาง่ายๆดูต้นต้นกล้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
นี่ ต้นกล้วยจากที่ว่าตรงนี้เป็นแค่พื้นดินพื้นดินนะเพียงแค่ตรงนั้นมีหนึ่งมีน้ำ เราก็สามารถปลูกและได้ผลผลิตแล้วนะคะเพื่อนๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นอ่า เพื่อนๆดูตรงนู้น อ่าเพื่อนๆดูตรงนู้นนะคะ อ่ามาฝั่งตรงนี้เลย ฝั่งตรงนี้ ใครจำได้บ้างไหมเมื่อสองปี เมื่อสองปีที่ผ่านมา ตรงนู้น จากมีแค่ มีแค่เป็นส่วนเป็นส่วนที่ว่า เป็นพื้นดินยังไม่ได้บับปรับปรุง ให้ดู นี่จากที่ว่า เป็นส่วน ยังไม่ได้ปรับปรุงอะไรเลยนะเป็นแค่ว่าดินธรรมดา แล้วเขาก็ เอาเนี่ย เอาต้นกล้วยเนี่ยมาปลูกมาปลูกเมื่อสองปีที่ผ่านมาเพื่อนๆจำได้ไหม เมื่อสองปีที่ผ่านมาณเวลานี้ สุดยอดแล้วได้ผลผลิตแล้วเพื่อนๆเนี่ย เพียงแค่ต้องงั้นมีหนึ่งมีน้ำมีดิน นะคะเนี่ย เนี่ย เวลานี้พี่หญิงเก๋งมาอยู่กับส่วนโกโก้ นะคะนี่แหละ นี่ค่ะดูดู ดูได้นะคะให้ดูผลผลิต ดูได้นะคะเพื่อนๆนี่ นะคะ ลูกใหญ่มากนะคะโกโก้โกโก้อ่าส่วนโกโก้ นะคะ เราอยากมีเงินเราก็รู้จักทำมาหากิน นี่นะคะ วันนี้มาให้เพื่อนๆดูในการที่ว่าเอ่อเป็นคลิป เป็นคลิปส่วนโกโก้ นี่ นะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็น อากราบขอบคุณ ป้ามากนะที่ว่ามาอยู่ในคลิปของหนูนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยเดินตามไปท่าพ่อสานต่อให้พ่อทำมีอะไรฝากฝากชวนให้มาทำเกษตรกันบ้างเกี่ยวกับเกษตรเนี่ยเออ
เออ โอ้ ไม่มีว่ะ
ไม่มีเลย
หืมไม่มีว่ะ
<laughs> นะคะแล้วนี่เนี่ยที่ว่าแกะเนี่ยเอาไปทำอะไรเนี่ยเพื่อนๆ
เอาไปหยอดเอง
เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ดูเส้นเนี่ยเพื่อนๆแกะกำลังแกะนะแล้วเตรียมคุดเนี่ยเห็นไหมจกจกภาษาบ้านเราเรียกว่าจกเอาไปหยอดเดี๋ยวมันก็คืนอันนี้อะไรเดี๋ยวแป๊บนึง เม็ดเม็ดถั่ว
มีถั่ว
เม็ดถั่วเนี่ย
นี่นี่ ให้เขา
เน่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 
เนี่ยให้เขาดูฟักนะเออคือฟักถั่ว
เน่ ดูฟัก
นั่น
เม็ดถั่วฟักถั่วเตรียมหยอดนะคะตรงนี้ขอให้ตรงนั้นหนึ่งมีน้ำสองมีดินแค่นี้ก็สุดยอดแล้วเพื่อนๆเน่ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วเป็นคลิปวิดีโออย่างต่อเนื่องต่อไปก็จะเป็นส่วนต่างๆที่ว่าเราพยายามเดินตามรอยเท้าพ่อสานต่อที่พ่อทำด้วยชีวิตแห่งการพอเพียงเท่านั้นเนี่ยดูได้นะคะ เนี่ยสุดยอดแล้วฝากทุกๆคนเป็นกำลังใจให้กับหญิงแกร่งในการลงพื้นที่ในการที่ว่าเกี่ยวกับชีวิตติดดินกับการพอเพียงแบบนี้ค่ะก็สวัสดีค่ะ